สวัสดีครับ พบกับช่อง BanBan OnTour นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาคุยเรื่อง ไร่ละ 1,000 บาทที่ยังไม่มีการโอนให้ครบถ้วนให้กับเกษตรกรผู้ลงทะเบียนไร่ละ 1,000 ในปีเพาะปลูก 2566/2567 นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ มาดูราคาข้าวเปลือกกันก่อนครับ ตอนนี้นะครับ สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ก็ราคาดีดขึ้นสูงนะครับมะลิแห้งนะครับ ราคานะครับ 13,500 บาทถึง 14,000 บาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่โรงสีรับซื้อนะครับ ก็ราคาสูงมากนะครับ ส่วน มะลิเกี่ยวสดนะครับ อยู่ที่ตันละ 12,000 บาทครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวฤดูกาลนี้แล้วนะครับ ราคาข้าวไทยทำสถิติราคาพุ่งสูงในรอบ 17 ปี นะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ราคาส่งออกข้าวไทยตอนนี้นะครับ ส่งออกเป็นจำนวนมากนะครับ และทำให้ราคา ข้าวนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวนี้นะครับทำให้ราคาสูงขึ้นนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนช่วงเดือนตุลานะครับ ราคา เก็บเกี่ยวข้าวใหม่นะครับ ราคาก็สูงขึ้น พอกลางๆนะครับ ราคาเริ่มต่ำลงนะครับ เพราะมีการผลผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก พอสิ้นสุดประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วเนี่ยนะครับ ราคาข้าวเนี่ยเริ่มสูงขึ้นนะครับ โรงสีเริ่มมีเร่งการซื้อรับซื้อสต็อกข้าวนะครับ ราคาที่สูงขึ้นนะครับ ตามเขตตามพื้นที่จังหวัดที่ เกษตรกรอยู่นะครับ บางพื้นที่ก็ราคาสูงนะครับ ราคาข้าวเปลือก พุ่งสูงขนาดนี้นะครับ เกษตรกรที่เกี่ยวข้าวเก็บไว้แล้วก็ตากเก็บไว้ในยุ้งฉางของเกษตรกรนะครับ เวลานำมาขายนะครับ ก็ได้ราคาที่ดีนะครับ ก็ยินดีกับเกษตรกรที่ยังเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางนะครับ ครับมาดูนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ครับ เตรียมโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท ให้เกษตรกรในกลุ่มตกหล่นกว่า 800,000 รายครับพี่น้อง ทั้งนี้การโอนเงินในรอบที่ 1 ได้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 โดยในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ถือเป็นการคิกออฟการโอนเงินอย่างเป็นทางการวันแรกของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จึงประกาศโอนเงินไปยังจุดต่างๆ ทั่วประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัดนะครับพี่น้อง เพื่อสร้างการรับรู้ประกอบไปด้วยนะครับจังหวัดในเขตภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้ทุกสาขาส่วนภาคอื่นๆโอนเฉพาะสาขาอำเภอเมืองหรือสาขาที่ร่วมกิจกรรมเปิดตัวโครงการนะครับพี่น้องครับและได้ทยอยโอนเงินไปยังภาคต่างๆครบทุกภาค ตามรายชื่อเกษตรกรที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ได้รับจาก กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์5วันติดต่อกันนะครับ สาเหตุที่โอนเงินไม่สำเร็จครับพี่น้องครับเนื่องจากบัญชี ที่เกษตรกรนะครับแจ้งไว้ถูกปิดไปแล้วบางบัญชีนะครับไม่ได้ใช้นานนะครับ ถูกอายัดและบางบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวมานานนะครับจึงถูกยกเลิกไปแล้วแต่ทั้งนี้นะครับพี่น้องครับอย่างไรก็ตามนะครับยังมีเกษตรกรนะครับอีก 800,000 ครัวเรือนที่อยู่ในกระบวนการเตรียมโอนเงินครับพี่น้อง เนื่องจากธนาคารรอรับข้อมูลการลงทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่มเติมนะครับและในการตรวจสอบบางกรณีเพราะว่าชื่อที่ขึ้นทะเบียนไม่ตรงกับชื่อบัญชีหรือบัญชีเงินฝากที่แจ้งไว้ ไม่มีความเคลื่อนไหวบัญชีถูกปิดหรือถูกอายัดรวมถึงสถานะผู้ได้รับสิทธิ์เมื่อตรวจสอบ พบว่าเสียชีวิตต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ พอฟังอย่างนี้แล้วครับแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับก็ได้ลงทะเบียนปลูกข้าวปี 2566/67 นะครับจำนวน 20 ไร่นะครับก็ไม่เกินตามที่กำหนดไว้นะครับตอนนี้นะครับทาง แผนการโอนประกาศเมื่อโอนให้วันที่ 2 ในกลุ่มจังหวัดภาคอีสานนะครับ ตัวผมเองยังไม่ได้รับครับพี่น้องครับข้อมูลปรากฏในสถานะในการเช็คเงินนะครับรอระหว่างดำเนินการเพราะฉะนั้นเนี่ยของเกษตรกรท่านใดนะครับข้อมูลเหมือนกับผมนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับผมได้สอบถามแล้วนะครับเรื่องรอระหว่างดำเนินการก็คือเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าที่ดินของผมเนี่ยเอกสารถูกต้องนะครับขึ้นทะเบียนประชาคมถูกต้องครับก็ยังไม่ได้รับเงินแต่ก็ต้องรอธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับทยอยโอนให้กับ ประชาชนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์จะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลและทำการโอนเงินให้เกษตรกรในลำดับถัดไปครับพี่น้องครับโดยจะโอนเงินภายหลังจากที่ได้รับข้อมูลทะเบียนรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับภายใน3วันทำการนะครับพี่น้องนี่เขาแจ้งมาแล้วนะครับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการทำแผนแจ้งการโอนเงินแล้วนะครับตั้งแต่บัดนี้นะครับ จนสิ้นสุดโครงการนะครับคือวันที่30กันยายน2567นะครับ ในการโอนเงินรอบถัดไปนะครับให้พี่น้องเกษตรกรนะครับเช็คข้อมูลข่าวสารที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ที่สาขาจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับเพื่อได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับ หลังจากนี้นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับแต่ละจังหวัดและแต่ละสาขานะครับก็จะมีแผนการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับตามแผนที่จังหวัดสาขาที่กำหนดนะครับ ในการรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ในปี 2566/2567 ครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณรัฐบาล ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตรเป็นผู้ขับเคลื่อน ในการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทให้กับเกษตรกรประเทศไทยทุกท่านที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ และเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ